สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เจอกับคุณครูรมนทรนะคะ ในเรื่องของการติว O-NET วิชาเคมีนะวันนี้เรามาดูกันเลยนะคะ ในข้อแรกของวันนี้นะคะ เป็นข้อ 19 นะคะ ข้อนี้นะคะ โจทย์กำหนดนะคะ สัญลักษณ์ของธาตุเนาะ กำหนดสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ มี คำที่เอ่ยถึงอิเล็กตรอน นิวตรอน เลขอะตอมนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนจะทำข้อนี้ได้ นักเรียนจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ นักเรียนก็จะต้องรู้ในเรื่องของอนุภาคมูลฐาน นะคะในอะตอมของธาตุนะคะ อนุภาคมูลฐานในอะตอมของธาตุนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ อนุภาคมูลฐานก็จะประกอบด้วยนะคะ อิเล็กตรอนนะคะ นิวตรอน แล้วก็โปรตอนนะคะ โดยอิเล็กตรอนนะคะ จะมีสัญลักษณ์คือ E นะคะ จะเป็น ประจุเป็นลบนะคะ หรือเราอาจจะเขียนว่า E ลบก็ได้นะคะ โปรตอนนะคะ มีสัญลักษณ์คือตัว P นะคะ มีประจุเป็นบวกนะคะ เราอาจจะเขียนว่า P บวกก็ได้นะคะ ส่วนนิวตรอนเนี่ยเขียนด้วยตัว N ตัวเล็ก นิวตรอนจะไม่มีประจุนะคะ โดยประจุของอิเล็กตรอนที่เป็นลบ แล้วก็โปรตอนที่เป็นบวกเนี่ยจะมีนะคะ ประจุเท่ากับ 1.602 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะคะ แล้วก็ มวลของอิเล็กตรอนนะคะ จะเป็น มวลเท่ากับ 1.1909 คูณ 10 ยกกำลังลบ 28 นะคะ ซึ่งถ้าเทียบมวลของอิเล็กตรอนกับโปรตอนและก็นิวตรอนเนี่ย มวลของอิเล็กตรอนเนี่ยถือว่ามีมวลที่น้อยมากๆเลยนะคะ ส่วนนิวตรอนกับโปรตอนเนี่ยจะมีมวลนะคะเท่ากับ 1.67 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 ซึ่งมีมวลน่ะใกล้เคียงกันนะคะ ซึ่งถือว่ามี มวลที่มากกว่า อิเล็กตรอนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า อิเล็กตรอนโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยมันจะอยู่ส่วนไหนในอะตอมของธาตุนะคะ ส่วนของโปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยนะคะ ประจุบวกกับนิวตรอนเนี่ยจะอยู่ในนิวเคลียสนะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะ เมื่อเปรียบเทียบมวลแล้วเนี่ย มวลของโปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยจะมีมวลมากกว่าอิเล็กตรอนมากๆเลย แสดงว่าส่วนที่เป็นมวลส่วนใหญ่ของอะตอมเนี่ยจะอยู่ที่นิวเคลียสนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยโปรตอนกับนิวตรอนนะคะ ส่วนอิเล็กตรอนเนี่ยจะวิ่งวิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียสนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้อนุภาคมูลฐานของธาตุแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าเราควรจะรู้อะไรอีกจากโจทย์ข้อนี้นะคะ ตรงนี้โจทย์กำหนดว่า R มีสัญลักษณ์นิวเคลียร์เท่ากับ R เท่ากับ R11 5 นะคะ แสดงว่าเราก็ควรจะรู้ด้วยว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุเนี่ย เขียนได้ว่าอย่างไรนะคะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุนะคะ แทนด้วยตัว X นะคะ เพราะฉะนั้น มวลของธาตุนะคะ ก็คือ X แล้วก็ A X A แล้วก็ Z นะคะ โดย A เนี่ยนะคะ A ก็จะ แทนด้วย เลข มวล นะคะ หรือ atomic mass นะคะ ส่วน Z นะคะ ก็จะ หมายถึงเลข อะตอมนะคะ ก็คือ atomic นะคะ number นะคะ โดยเลขมวลหรือว่า A เนี่ยนะคะ ก็จะ เป็นตัวเลขที่ประกอบด้วย โปรตอนนะคะ ซึ่งแทนด้วยตัว P บวกด้วยนิวตรอนนะคะ ส่วน Z นะคะ ก็จะ ประกอบด้วย โปรตอน เพียงอย่างเดียวนะคะ ถ้า ธาตุนี้นะคะเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ จำนวนโปรตอนก็จะเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนนะคะถ้าเป็นกลางนะ ถ้าเป็นกลางทางไฟฟ้า หรือว่าไม่มีประจุ นะคะ ก็จะ เท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนนะคะ ส่วน X ตัวนี้นะคะก็คือ สัญลักษณ์ ของธาตุ นะคะ ซึ่งจะแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ หนึ่งตัวหรืออาจจะเป็นตัวใหญ่ตามด้วยตัวเล็กก็ได้นะคะอย่างเช่น ไฮโดรเจน ฮีเลียม หรือลิเธียมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุแล้วนะคะ เราก็จะสามารถนะคะรู้อะไรบ้างเราก็สามารถรู้ ว่า ธาตุนี้มีอนุภาคมูลฐานคือมีโปรตอนกับนิวตรอนเท่าไหร่ หรือว่ามีโปรหรือว่ามีอิเล็กตรอนจำนวนกี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะ อย่างเช่นถ้าเรามาดูกันนะคะอย่างสมมุติว่าธาตุในตารางธาตุ นะคะอ่ะ มาดูที่ฮีเลียมละกันสมมุตินะว่าฮีเลียม เนาะฮีเลียมมีเลขมวลนะคะ เท่ากับ4 มีเลขอะตอม เท่ากับ2นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูว่าในฮีเลียมเนี้ย มีอนุภาค มูลฐาน เท่ากับเท่าไหร่หรือว่ามีอนุภาคมูลฐานอะไรบ้างอนุภาคมูลฐานก็ประกอบด้วย3ตัวนะคะว่ามีโปรตอนมีนิวตรอนและมีอิเล็กตรอนเท่าไหร่เนาะ ทีนี้ ใน อนุภาคมูลฐานในสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของฮีเลียมเนี่ยนะคะมีเลขมวลเท่ากับ4นะคะเลขมวลนี้นะคะก็คือโปรตอนบวกกับนิวตรอนนะคะ ส่วนเลขอะตอมของฮีเลียมนะคะ เท่ากับ2ก็แสดงว่าตรงนี้มีโปรตอนนะคะ เท่ากับ2เนาะ ทีนี้ฮีเลียมเนี่ยเป็นกลางทางไฟฟ้าเนาะ นอกจากโปรตอนเท่ากับ2แล้วก็ยังมีอิเล็กตรอนเท่ากับ2ด้วย อ่ะทีนี้เราหานิวตรอนได้ยังไงหานิวตรอนได้จากนะคะ เอาเลขอะไรคะ เลขมวล นะคะลบด้วย เลขโปรตอน ก็จะเท่ากับ4นะคะ4ลบด้วยอะไร4ลบด้วย2ก็จะเท่ากับ โปรตอนของฮีเลียมก็จะเท่ากับ2นะคะ โปรตอนของฮีเลียมก็จะเท่ากับ2ก็คือ4 4อ่ะ เดี๋ยวดูไม่เห็นก็คือ4ลบ2ก็เท่ากับ2นะคะอันนี้ก็คือวิธีการหา จำนวนอิเล็กตรอนจำนวนนิวตรอนแล้วก็จำนวนโปรตอนเมื่อเรารู้สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุหรือว่ารู้เลขมวลและก็เลขอะตอมของธาตุนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูโจทย์กันนะคะว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้เราหาอะไรบ้างนะคะจากโจทย์ข้อนี้ นะคะเดี๋ยวลบอันนี้ก่อนเนาะ ลบอันนี้ก่อน อ่ะมาดูที่ตัวแรกที่เรา เขาบอกมาเนาะเขาบอกว่า R นะคะ R มีสัญลักษณ์นิวเคลียร์เท่ากับ R 11กับ5นะคะแสดงว่า R ตัวนี้มี โปรตอน นะคะนิวตรอน แล้วก็อิเล็กตรอนนะคะ3ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่บ้างนะคะ โจทย์ให้ เลขอะตอมมาเท่ากับ5แสดงว่าตัวนี้นะคะตัวล่างก็คือเลขอะตอมนะคะก็คือจำนวน โปรตอนนะคะ เพราะนั้นเลขอะตอมของ R เท่ากับ5โปรตอนของ R ก็มีค่า เท่ากับ5เนาะโปรตอนก็มี5ตัว5อนุภาคนะคะ ส่วนอิเล็กตรอนนะคะ เมื่อ R เป็นกลางทางไฟฟ้าอิเล็กตรอนก็จะมีค่าเท่ากับ5ด้วย ทีนี้นิวตรอน ของ R นะคะนิวตรอนของ R จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็เอาเลขอะไรคะเอาเลขมวล11ลบด้วย5เพราะนั้น นิวตรอนของ R ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ6นะ ทีนี้ มาดูที่ตรงไหนอีกทีนี้มาดูที่ x เนาะ มาดูที่ x ตัวนี้ x ตัวนี้เขาให้อะไรมาเขาให้อิเล็กตรอนมาเนาะเขาให้อิเล็กตรอนมาเท่ากับ10เพราะนั้น x ตัวนี้นะคะไม่มีประจุจำนวนอิเล็กตรอนก็จะเท่ากับอะไรคะก็จะเท่ากับจำนวนโปรตอนเพราะนั้นด้านล่าง นะคะ ก็จะเป็นโปรตอนก็คือเท่ากับ10ด้วยเนาะก็คือเลขอะตอมนะคะ และ x ตัวนี้นะคะ ทีนี้ดูก่อนโปรตอนเท่ากับ10อิเล็กตรอนเท่ากับ10แล้วเขาบอกว่า x ตัวนี้นะคะมีนิวตรอนเท่ากับเท่าไหร่มีนิวตรอนเท่ากับ10เพราะฉะนั้นถ้า x ตัวนี้มีนิวตรอนเท่ากับ10เนาะ เลขมวลนะคะของ x ก็จะเท่ากับ10นะคะ บวกด้วยอะไรบวกด้วย10เนาะก็จะเท่ากับ20เนาะอันนี้ก็คือ x ต่อไปก็เป็น z เนาะ ต่อไปก็เป็น z z ที่เรารู้โจทย์กำหนดว่า z มีอะไรคะมีเลขอะตอมมากกว่า x อยู่1เลขอะตอมของ z มากกว่า x อยู่1นะคะ เพราะนั้น x มีเลขอะตอมเท่ากับเท่าไหร่คะ x มีเลขอะตอมเท่ากับ10เพราะนั้น z มีมากกว่า1 z ก็ต้องมีเลขอะตอมเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ11เนาะ พอ z มีเลขอะตอมเท่ากับ11แล้วนะคะเขาบอกว่ายังไงอีก เขาบอกว่า z นะคะ เขาบอกว่า z มีจำนวนนิวตรอนเนาะ Z มีจำนวนนิวตรอนเป็น2เท่าของ R R มีนิวตรอนเท่ากับ6ใช่ไหมคะเพราะนั้น Z มีนิวตรอนเป็น2เท่าของ R แสดงว่า จำนวนนิวตรอน นะคะของ Z เป็น2เท่าของ R นิวตรอนของ Z ก็เท่ากับ6คูณเท่าไหร่คูณ2เป็น2เท่าเนาะก็จะเท่ากับ 12 นะคะ ทีนี้มาดูเมื่อกี้เลขอะตอมของ Z เท่ากับ 11 เพราะนั้น Z ก็จะมีโปรตอนเท่ากับเท่าไหร่คะ มีโปรตอนเท่ากับ 11 เนาะ เมื่อเป็นกลางทางไฟฟ้าก็มีอิเล็กตรอนเท่ากับ 11 ด้วยนะคะ ทีนี้เลข มวลของ Z ก็จะมีค่าเท่ากับ จำนวนนิวตรอนของ Z เนาะ บวกด้วยจำนวนโปรตอนก็คือ 11 บวกด้วย 12 ก็เป็นเท่าไหร่คะ ก็เป็น 20 เท่าไหร่ 23 เนาะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ Z ก็คือ Z 23 11 เนาะ ทีนี้เรามาดู ตัวเลือกกันเนาะ เขาถามว่า จากที่เราดูเมื่อกี้เนาะ จากที่เขากำหนดมาเมื่อกี้ที่เรามาเขียนเป็นอนุภาคมูลฐานของธาตุแต่ละตัวเนี่ย เขาบอกว่า ข้อใด เนาะ ข้อใดถูกต้อง ทีนี้เรามาไล่ดูทีละข้อเนาะ ข้อ 1 เขาบอกว่า Z นะคะ Z มีมวลเท่ากับ 22เรามาดูว่ามวลของ Z ที่เราหาได้เมื่อกี้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 23 แสดงว่าข้อ 1 เป็นยังไงคะ ข้อ 1 ก็คือผิดเนาะ ทีนี้มาดูข้อ 2 ข้อ 2 เขาบอกว่า R นะคะ R มีอิเล็กตรอนเท่ากับ มีนิวตรอนนะคะ เท่ากับ 11 นะ เราดูว่าเรา R หา R ของหานิวตรอนของ R เนาะ นิวตรอนของ R ที่เราหาได้ก็คือเท่ากับ 6 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดนะคะ ข้อที่ 3 เนาะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่า S นะคะ มีสัญลักษณ์นิวเคลียร์ มีสัญลักษณ์นิวเคลียร์เท่ากับ S 20 10 เนาะ ส่วนที่เราหามาได้เมื่อกี้ที่เราหาได้จากโจทย์ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ X ก็คือ X 20 10 เนาะ เพราะฉะนั้นข้อ 3 นี้เป็นข้อที่ถูก นะคะ ข้อ 3 นี้เป็นข้อที่ถูกเราก็เลือกตอบข้อ 3 เลยนะคะ ถ้าเราทำโจทย์แล้วก็ถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็ไม่ต้องไปดูข้อ 4 กับข้อ 5 ก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราก็ควรจะรู้ว่าทำไมข้อ 4 กับข้อ 5 ผิดจริงหรือเปล่าเนาะ ข้อ 3 เนาะ ข้อ 4 เขาบอกว่า เลขมวลของ Z นะคะ เท่ากับเลขอะตอมของ R เนาะ เรามาดูกันเนาะ เลขมวลของ Z เลขมวลของ Z มีค่าเท่ากับ 23 นะคะ ส่วนเลขอะตอมของ R นะคะ เลขอะตอมของ R มีค่าเท่ากับ 5 เพราะฉะนั้นเลขมวลของ Z นะคะ เท่ากับเลขอะตอมของ R เนาะอันนี้ก็ถือว่าผิด นะคะทีนี้มาดูข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเขาบอกว่ายังไงข้อสุดท้ายเขาบอกว่า จำนวนโปรตอนนะคะในอะตอมของธาตุนะคะ จำนวนโปรตอนในอะตอมของธาตุทั้ง3ชนิดนะคะ รวมกันแล้วมีค่าเท่ากับ28เนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าโปรตอนของเนาะ โปรตอนในอะตอมของธาตุ ของ R นะคะโปรตอนของ R โปรตอนของ R เท่ากับ5เนาะ โปรตอนของ S นะคะเท่ากับ10โปรตอนของ Z นะคะเท่ากับ11เนาะ เอา3ตัวนี้มารวมกันเนาะได้เท่าไหร่15 15บวก11ได้เท่าไหร่20เท่าไหร่26เนาะเพราะนั้น โจทย์บอกว่า เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ28เนาะ ข้อนี้ก็ถือว่า ผิดด้วยนะคะ ดังนั้นข้อที่19จึงตอบข้อไหนคะ จึงตอบข้อ3เนาะข้อ3เป็นข้อที่ถูก โอเคนะคะ วันหลังเราก็มาดูข้ออื่นกันต่อนะคะส่วนวันนี้จบลงที่ข้อ19แล้วเจอกันใหม่ข้อต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ